ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล เอ็น บี เอ สหรัฐอเมริกาเช้าวันอาทิตย์ครับลงสนามทั้งหมดแค่ ห้า คู่ครับ และ สาม คู่เช่นเคยหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจารย์ เจ NBA ครับ คู่แรกแอตแลนตาฮอคดวลกับสะพานทอง Golden State Warrior คู่ที่ สอง ราชันซาคราเมนโตคิงดวลกับพญากวางมิลวอกกี้บัคครับ และคู่ที่ สาม แอล เอ Lakers ครับเปิดบ้าน คริปโต ดอท คอม อารีนาดวลกับกระทิงดุชิคาโกบูล ไปที่คู่แรกกันก่อนไม่เป็นการเสียเวลาครับแอตแลนตาฮอคส์เปิดสนามสเตทฟาร์มอารีนาต้อนรับการเยือนของทีมขวัญใจมหาชนครับสะพานทอง Golden State Warrior โดยเจ้าบ้านฮอคครับนำโดยแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยังไดสันแดเนียลซัคคารีริซาเชอร์ครับดราฟอันดับหนึ่งปี สองพันยี่สิบสี่มูฮัมเหม็ดเกและออนเยกาโอคองวู แอตแลนตาฮอคส์ห้าเกมหลังสุดชนะ สาม แพ้ สอง ครับ ผู้เล่นบาดเจ็บมีแลรี่แนนซ์จูเนียร์แล้วก็คลินคาเปล่าส่วนสะพานทอง Golden State Warrior ครับวันนี้จะไม่มีสเตฟเฟนเคอรีอย่างแน่นอนครับจากอาการบาดเจ็บนำโดยจิมมี่บัตเลอร์เดรมอนกรีนครับพี่บัวเขียวครับเสริมด้วยโมเสสมูดี้เบรนเดนพอสเซมสกี้ครับแล้วก็เซนเตอร์วันนี้ใช้ดาวรุ่งอย่างเควินตินโพสครับยืนประจำการคอยรีบาวใต้แป้น ห้าเกมหลังสุดสะพานทองแพ้แค่เกมเดียวครับชนะได้สี่เกมครับ แล้วก็ภาพรวมตอนนี้สะพานทองขึ้นไปอยู่อันดับหกของสายตะวันตกครับ เพราะฉะนั้นผลแพ้ชนะในเกมนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งทั้งสะพานทองและแอตแลนตาฮอคครับต้องการชัยชนะในเกมนี้แต่ด้วยความเก๋าของจิมมี่บัตเลอร์เชื่อว่าสามารถเอาชนะได้แม้ไม่มีเคอรี่ครับส่วนคู่ที่สองราชันซาคราเมนโตคิงดวลกับมิลวอกกี้บัคเจ้าบ้านคิงนำโดยคีแกนเมเร่เดอร์มาโดเรซานเซกลาวินมาลิกมังและโยนัสวลานซูนัสโดยซาคราเมนโตคิงจะไม่มีทางด้านโดมาตัสซาโบนิสครับเซนเตอร์ตัวจริงของทีมครับห้าเกมหลังสุดคิงชนะสองแพ้ไปสามเกมปัจจุบันรั้งอันดับเก้าในสายตะวันตกชนะสามสิบห้าแพ้ไปสามสิบสี่เกม ส่วนมิลวอกกี้บัคครับพญากวางรั้งอันดับห้าในสายตะวันออกในปัจจุบันครับ วันนี้นำโดยยานิสอันเตโทคอมโปครับจะไม่มีคู่เดเมียนลิลลาร์ดครับก็จะเป็นดาวรุ่งอย่างแรนโรลินครับลงตัวจริงครับมีโทเรียนปรินซ์คายคุสมาและเจ้ายักษ์บรูคโลเปสตัวเจ็บของมิลวอกกี้บัคมีเดเมียนลิลลาร์ดกับบ๊อบบี้พอร์ติสครับห้าเกมหลังสุดบัคชนะสามแพ้สองครับภาพรวมทั้งสองทีมครับมีฟอร์มที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เล่นในบ้านคิงครับขอซื้อเกมในบ้านของคิงวันนี้สามารถเบียดชนะมิลวอกกี้บัคได้ครับ ส่วนคู่ที่ สาม การพบกันระหว่างทีมขวัญใจมหาชนอีกหนึ่งทีม แอล เอ Lakers เปิดบ้านคริปโต .com Arena ดวลกับกระทิงดุชิคาโกบูลโดยเจ้าบ้าน แอล เอ Lakers ครับนำโดยลูก้าโดนชิกออสตินรีฟเลบรอนเจมส์สถานะเป็น Day to Day ครับแต่คาดว่าน่าจะลงสนามได้ เสริมด้วยโดเรียงเฟนนี่สมิธโดดเด่นเรื่องของเกมรับ และเซนเตอร์ยังคงใช้แจ็คสันเฮ ห้าเกมหลังสุด แอล เอ Lakers ชนะ สาม แพ้ สอง ส่วนชิคาโกบูลทีมเยือนครับนำโดยโจสกิดดี้โคบี้ไวท์เควินเฮอร์เดอร์มาเทียสบูเซลิสและนิโคล่าวูเซวิช ห้าเกมหลังสุดชิคาโกชนะ สาม แพ้ สอง ครับ ภาพรวมตอนนี้ชิคาโกรั้งอันดับ เก้า ในสายตะวันออก ส่วน แอล เอ Lakers ครับรั้งอันดับ สาม ในสายตะวันตก แน่นอนเทียบผู้เล่นกันแล้วครับฝั่งเจ้าบ้านเหนือกว่าชัดเจนก็จริงครับ แต่อย่างไรก็ตามครับวันนี้เสี่ยงเกินไปครับเนื่องจาก แอล เอ Lakers ครับเลบรอนเจมส์เพิ่งกลับมาลงสนามเป็นเกมแรก ไม่ควรเลือกฝั่งวันนี้ไปแนวสกอร์สูงดีกว่าบูเป็นบาสเร็วครับ แอล เอ Lakers เองก็ยิง สาม แต้มได้หลายคนครับ สองร้อยสามสิบสาม วันนี้ผ่านได้ ไปสรุปทัศนะจารย์เจทั้ง สาม คู่หน้าช่องจารย์เจ NBA ครับ คู่แรก Atlanta Hawks ดวลกับ Golden State Warriors ก็ยังเชื่อว่าสะพานทองสามารถชนะได้แม้ไม่มีเคอรี่ครับ ส่วน Sacramento King ดวลกับ Milwaukee Bucks ขอซื้อเกมในบ้านของคิงครับ และอีกหนึ่งคู่ไปสกอร์สูง สองร้อยสามสิบสาม แอล เอ Lakers
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ